สำนักงานป่าสงวนแห่งชาติป่าหนองเต็งและป่าจักราชค่ะได้ร่วมกับเยาวชนจังหวัดนครราชสีมาในการเป็นส่วนหนึ่งในการปลูกต้นกล้าในโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินีค่ะ จากที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้จัดทำโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2556 เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงให้ความสำคัญกับป่าไม้มาโดยตลอด โดยมีเป้าหมายปลูกต้นไม้ทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติน้อมเกล้าถวายจำนวน 800 ล้านกล้า ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 ถึง 2560 นะคะ ทางสำนักงานป่าสงวนแห่งชาติป่าหนองเต็งและป่าจักราชจึงได้ร่วมกับชมรมจักรยานยนต์จังหวัดนครราชสีมาร่วมปลูกต้นไม้ตามโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินี โดยร่วมกันปลูกต้นไม้บริเวณพื้นที่ป่าหนองเต็งตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติพร้อมกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่โดยมีนายปรีชาด้วยอำพันธ์ปลัดอำเภอเฉลิมพระเกียรติเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเฉลิมพระเกียรติและนายธีรศักดิ์คำทวีหัวหน้าสำนักงานป่าสงวนแห่งชาติป่าหนองเต็งและป่าจักราชนำเยาวชนร่วมกันปลูกป่าซึ่งในวันนี้นะคะได้ร่วมกันปลูกต้นมะขามป้อมต้นคูนพยูงสะเดาและหางนกยูงจำนวนกว่า 800 ต้นกล้าค่ะ
ทางกลุ่มนี้เขามีนโยบายที่จะ ช่วยเหลือสังคมและก็ด้านสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือเป็นวันดีโอกาสดีที่กลุ่มซึ่งเป็นเยาวชนทั้งนั้นซึ่งเป็นอนาคตของชาติซึ่งได้เล็งเห็นความสำคัญของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับชนิดไม้ก็เป็นพวกประดู่นะครับประดู่แล้วก็คูนนะครับคูนแล้วก็พวก สีเสียดแก่นนะครับแล้วก็ไม้อีก 2-3 ชนิดนะครับคือตอนนี้เรากำลังเร่งฟื้นฟูให้กลับสู่สภาพเดิมจริงๆแล้วป่าหนองเต็งและป่าจักราชเนี่ยเป็นไม้พวกไม้เต็งลังไม้เต็งลังตระกูลไม้เต็งลังนะครับพื้นที่ที่เราจะไปปลูกนี้มันโดนเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมเพราะฉะนั้นเราจะเร่งเอา ไม้ โตเร็วกับไม้พื้นเดิมควบคู่กันไปนะครับเพื่อจะเร่งฟื้นสิ่งแวดล้อมให้กับ
สำหรับกิจกรรมปลูกป่าปลูกกล้าไม้ในวันนี้นะคะจึงถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินีถวายแด่แม่ของแผ่นดินซึ่งทางสำนักงานป่าสงวนแห่งชาติป่าหนองเต็งและป่าจักราชจะนำรายชื่อของผู้ที่ร่วมปลูกทุกคนลงทะเบียนเป็นหนึ่งใน 800 ล้านกล้าที่เว็บไซต์ของกรมป่าไม้ซึ่งในขณะนี้มีจำนวนผู้ร่วมปลูกและลงทะเบียนไปแล้วกว่า 50,000 คนจำนวนต้นไม้ที่ปลูกไปกว่า 15 ล้านต้นนะคะทางนี้ผู้ที่สนใจจะร่วมเป็นหนึ่งใน 800 ล้านกล้าสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการตลอดจนบันทึกภาพการถ่ายการปลูกต้นไม้นะคะเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์โดยร่วมกันปลูกต้นไม้ทั่วประเทศและลงทะเบียนได้นะคะที่กรมป่าไม้หรือที่ www.forest.go.th ค่ะ